มันเป็นเกมที่สุด perfect ถึงแม้จะชนะยังไง แต่อันดับก็ไม่ขยับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ใน อี พี นี้นะครับเรามาวิเคราะห์เจาะลึกถึงแท็กติกของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตที่พาหงแดงลิเวอร์พูลถล่มเอาชนะอิปสวิชทาวน์ไปได้ สี่ ประตูต่อหนึ่ง มาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่กุนซืออาร์เนอร์สล็อตส่งลงสนาม เรียกได้ว่าจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบไม่มีกักเลยทีเดียวนะครับ ประตูเป็นอลิสันเบเกอร์คู่เซนเตอร์แบ็กเวอร์จิลฟานไดยืนคู่กับน้องโกนาเต้ น้องโกนาเต้ก็จ่ายแอสซิสต์สวยๆให้โดมินิกโซบอสไลได้เข้าไปยิงประตูแรกนะครับ ให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำตั้งแต่ต้นเกมนะครับท่านผู้ชม แล้วก็แบ็คขวาเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ ลูกปั่นโค้งๆของเขาย้อยเข้าหัวทางฝั่งของโคดี้กักโป ในนัดนี้เทรนต์ก็ได้แอสซิสต์ด้วยนะครับท่านผู้ชม แบ็คซ้ายเป็นทางฝั่งของร็อบโบในนัดนี้ดูเหมือนว่าเขาจะขยับฟอร์มเก่งขึ้นมานะฮะเรียกได้ว่าเติมทุกจังหวะนะครับขึ้นสุดลงสุดสำหรับการเล่นของร็อบโบ ส่วนสามมิดฟิลด์ในแดนกลางนะครับ คนที่ได้รับ เสียงชื่นชมมากๆ อีกหนึ่งคนก็คือทางฝั่งของไรอันกาเวนแบกรวมถึงนะครับมิดฟิลด์หมายเลขแปดก็คืออเล็กซิสแม็กลิสเตอร์แล้วก็อีกคนนึงนะครับ ซึ่งก็โชว์ฟอร์มโหดเหลือเกิน มีส่วนร่วมในการทำประตูนะครับถึง สาม ประตูและเขาก็บวกประตูให้กับตัวเอง หนึ่ง ประตูก็คือเจ้าโดมินิกโซบอสไลน์นะฮะท่านผู้ชมครับสำหรับมิดฟิลด์หมายเลขสิบของพวกเรา สามประสานในแดนหน้านะครับเป็นทางฝั่งของโมซาร่านะครับหน้าขวาในนัดนี้ก็ยิงประตูได้ด้วย หน้าตัวกลางเป็นหลุยส์ดีอาร์ตหน้าทางด้านซ้ายเป็นโคดี้กักโปนะครับซึ่งในนัดนี้นะฮะเจ้าตัวนะครับได้หนึ่งแอสซิสต์และก็บวกอีกสองประตูให้กับตัวเอง โคตรที่จะสุดนะฮะสำหรับผู้พันโคดี้กักโปนะครับท่านผู้ชม คราวนี้เรามาดูแท็กติกของคีแลนแมคเคนนาผู้จัดการทีมของอิปสวิชนะครับซึ่งก็มาในระบบ สาม สี่ สาม นะครับท่านผู้ชม ซึ่งระบบนี้เน้นในเรื่องของการถอยเกมรับลงไปแพ็คแน่นนะฮะใช้ข้างหลังถึง ห้า คน สุดท้ายแล้วนะครับก็ไม่สามารถที่จะต้านทานเกมบุกอันร้อนแรงของลิเวอร์พูลเอาไว้ได้นะครับ ปัญหาใหญ่ของลิเวอร์พูลนะครับก็คือเมื่อเจอเกมรับของคู่ต่อสู้ที่ถอยลงไปรับลึกนะครับท่านผู้ชมลิเวอร์พูลของพวกเราก็จะเขาเรียกว่ายิงประตูไม่ค่อยได้นะครับ โดยเฉพาะในในนัดที่แพ้ฟอเรสต์นะครับเสมอกับแมนยูรวมถึงแพ้ให้กับทางฝั่งของสเปอร์นะครับก็เจอแผนนี้เข้าไป ในนัดนี้กุนซืออาร์เนอร์สล็อตก็เตรียมมาแก้ตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ทำได้ดีมากๆ โดยวิธีการของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตเมื่ออีฟวิดนะครับถอยลงไปรับลึกรับต่ำกุนซืออาร์เนอร์สล็อตจะมีวิธีการในการเพิ่มจำนวนผู้เล่นเพื่อที่จะไปสู้กับกองหลังของอิปสวิชนะครับใช้ผู้เล่นถึง หก คน มีโมซาร่าโซโบแมกกา นะฮะดีอาร์ต ร็อบโบรวมถึงโคดี้กักโปนะครับเคลื่อนที่ไปเล่นนะฮะอยู่ตรงนั้นและที่สำคัญนะครับในนัดนี้เราเจาะตรงริมเส้นนะฮะท่านผู้ชมโดยเฉพาะทางด้านซ้ายนะฮะกุนซืออาร์เนอร์สล็อตจะให้โคดี้กักโปทางออกนะครับและก็ล่อแบ็คขวาของอิปสวิชให้เข้ามาประกบนะครับและมันจะเกิดช่องว่างระหว่างแบ็คขวากับเซนเตอร์แบ็คคนที่สามนะฮะของอิปสวิชแล้วให้ทางฝั่งของร็อบโบเนี่ยเมื่อจ่ายบอลให้กักโปร็อบโบจะมีการเติมเติมช่องในก็คือ underlap และก็มีจังหวะนะครับวิ่งอ้อมหลังก็คือ overlap เพื่อที่จะสร้างสถานการณ์สองต่อหนึ่งเพื่อเอาชนะแบ็คขวานะครับของทางฝั่งของอิปสวิชนะครับท่านผู้ชมและเราก็เจาะทางด้านขวาด้วยนะฮะท่านผู้ชมทางด้านขวาเนี่ยดูเหมือนว่ากุนซืออาร์เนอร์สล็อตจะให้โมซาร่าเนี่ยหุบเข้ามาเล่นตรงพื้นที่ assist zone นะครับและจะให้เทรนต์เนี่ยถ่างออกนะฮะท่านผู้ชมซึ่งก็แน่นอนนะครับเมื่อเทรนต์ถ่างออกเนี่ยก็จะมีจังหวะในการ cross บอลเข้าไปที่สวยซึ่งลูกที่เราได้ประตูที่สี่เทรนต์ก็ cross บอลเข้าไปนะครับและนี่คือวิธีการนะครับในการรับมือการตั้งรับเรียกได้ว่ารับลึกของอิปสวิชซึ่งแน่นอนมันก็นำมาสู่ผลสำเร็จในนัดนี้นะครับท่านผู้ชม มาดูจังหวะที่ลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำเร็วนะครับตั้งแต่นาทีที่สิบเอ็ด เป็นความยอดเยี่ยมของแท็กติกของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตนะครับเมื่อเซนเตอร์แบ็กของพวกเราได้บอลบอลอยู่ที่น้องโกนาเต้ ลิเวอร์พูลของพวกเราจะใช้วิธีการดันตัวผู้เล่นนะครับก็คือเทรนต์ โมซาร่าโดมินิกโซบอสไลรวมถึงทางฝั่งของรุยดีอาร์ตโคดี้กักโปนะครับดันสูงขึ้นไปยืนนะฮะเพื่อที่จะไปวัดกับกองหลังของ อิปสวิชนะครับท่านผู้ชมครับโดยเน้นไปที่นะครับตรงริมเส้นทางด้านขวานะครับท่านผู้ชมนะจะมีเทรนต์มีซาร่าและก็มีทางฝั่งของโซโบดูเหมือนว่ากองหลังของอิปสวิชนะครับจะพะวงไปที่ทางฝั่งของโมซาร่านะฮะสองคนแล้วก็เปิดพื้นที่ว่างนะฮะให้กับทางฝั่งของโดมินิกโซบอสไล วิ่งมารับบอลตรงพื้นที่อ่าเขาเรียกว่าตรงพื้นที่ว่างนะครับระหว่างกองหลังกับกองกลางของอิปสวิชนะครับลูกนี้กุนาเต้เห็นช่องเพียงแค่นิดเดียวก็แทงทะลุให้กับทางฝั่งของอ่าโซโบนะครับเมื่อโซโบได้บอลนะครับนะพื้นที่ตรงนั้นจะเป็นการดวลหนึ่งต่อหนึ่งซึ่งแน่นอนกุนซืออาร์เนอร์สล็อตค่อนข้างมั่นใจในเขาเรียกว่าความสามารถเฉพาะตัวของลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับถ้าเกิดว่าโมซาร่าได้บอลโมซาร่าจะดวล หนึ่งหนึ่ง นะครับท่านผู้ชมกับผู้เล่นที่เป็นกองหลังของอิปสวิชถ้ายิงได้ก็จะยิงถ้ายิงไม่ได้ก็จะแอสซิสต์หรือว่าจ่ายคืนมากับทางฝั่งของเทรนต์เช่นเดียวกันนะครับลูกนี้ทางฝั่งของโซโบก็อ่าโทษทีครับโดมินิกโซบอสไลนะครับเมื่อได้บอลเขาก็ดวลหนึ่งต่อหนึ่งล็อกนะฮะแล้วก็ตัดในนะฮะเข้ามาแล้วก็ยิงด้วยซ้ายนะครับลูกนี้ บอลพุ่งเสียบเสาแรกเข้าไปอย่างสวยงามลิเวอร์พูลขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ มาดูลูกที่สองที่ลิเวอร์พูลได้ประตูนะครับก็คือการขึ้นบอลนะฮะก็คือการโจมตีทางด้านซ้ายนั่นเอง อย่างที่โค้ชตวดบอกว่าอ่าลิเวอร์พูลจะใช้ให้โคดี้กักโปนะครับถ่างออก เมื่อร็อบโบได้บอลเนี่ยจะจ่ายให้โคดี้กักโป แล้วล็อบโบนะครับจะวิ่งเติมทันทีนะครับโดยจะมีทางฝั่งของรุยดีอาร์ตมาเชื่อมกันนะครับเป็นสามเหลี่ยม เมื่อโคดี้กักโปนะครับได้บอลนะฮะโดยมีทางฝั่งของลุยดีอาร์ตวิ่งหลอกและทางฝั่งของล็อบโบวิ่งหลอกด้วยเขาก็ตัดบอลเข้าไปด้านในนะครับท่านผู้ชมสังเกตว่านะครับทางด้านขวาของพวกเราจะมีโซโบและก็จะมีทางฝั่งของโมซาร่านะครับยืนอยู่นะครับสองคนเลยนะครับยืนอยู่ยืนคู่กับแบ็กซ้ายแล้วก็เซนเตอร์แบ็กตรงซ้ายนะฮะของทางฝั่งของอิฟวิตเกิดสถานการณ์สองต่อสองตรงนั้นนะครับท่านผู้ชมครับแน่นอนนะฮะ โคดี้กักโปก็หยอดไปตรงพื้นที่ว่างนะครับตรงพื้นที่ assist zone ตรงนั้นแล้วก็มีทางฝั่งของโซโบขึ้นหลอกนะครับแล้วบอลก็ไปตกตรงพอดีพอดีนะครับให้กับโมซาร่านะฮะท่านผู้ชมซึ่งก็ดูดบอลลงแล้วก็ยิงเข้าไปอย่างเยือกเย็นนะครับทำให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์นะครับ เรามาได้ลูกที่สามนะครับก็เป็นการเจาะนะครับตรงริมเส้นทางด้านขวาโดยทางฝั่งของร่านกาเวนแบกนะฮะทางออกไปเล่นเป็นแบ็คขวาแทนเทรนต์นะครับลูกนี้นะฮะได้ทางฝั่งของโมซาร่าเนี่ยท่านผู้ชมครับ วิ่งเพื่อดึงคู่ต่อสู้หนีออกไปนะครับท่านผู้ชมวิ่งออกไปด้านนอกนะฮะแล้วให้ทางฝั่งของโคดี้กักโปรวมถึงโดมินิกโซบอสไลแล้วลุยดีอาร์ตนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในกรอบสิบแปดหลานะครับท่านผู้ชมแล้วแลนกับเวนแบกก็แทงบอลทะลุไปตรงช่องนะฮะตรงช่องที่โมซาร่าเปิดพื้นที่ไว้นะครับแล้วก็ทะลุไปให้กับโดมินิกโซบอสไลสกิดบอลนะครับแล้วโดนผู้รักษาประตูของอิปสวิชสกัดออกมานะฮะแต่ว่าไม่พ้นด้วยจำนวนผู้เล่นที่เยอะมากๆนะครับที่กุซืออาร์เนอร์สล็อตเติมเกมขึ้นไปนะครับในการที่จะเขาเรียกว่าเก็บตกในจังหวะสองลูกนี้นะครับก็เข้าทางปืนของโคดี้กักโปยิงเข้าไปอย่างสวยงามนะครับ เราก็มาปิดท้ายนะครับลูกปั่นสวยๆโค้งๆย้อยๆนะครับเรียกได้ว่าเปิดแล้วไปตกตรงหัวของโคดี้กักโปแบบถวายพานกันไปเลยทีเดียวนะครับโคดี้กักโปมีหน้าที่แค่เก่งคอแล้วก็ขวิดบอลลูกนี้เข้าไปก้นตาข่ายนะครับทำให้ลิเวอร์พูลนะครับขึ้นนำเป็นสี่ประตูต่อศูนย์และนัดนี้นะครับบทสรุปเราก็เอาชนะพวกเขาไปได้แบบสวยงามนะครับเรียกได้ว่าหมดจดจริงๆนะครับในช่วงครึ่งแรกเนี่ยเรานำถึงสามลูก อิฟวิดนะครับผู้มาเยือนเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสในการยิงประตูลิเวอร์พูลเลยแม้แต่ลูกเดียว นี่คือแท็กติกอันยอดเยี่ยมของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตในนัดนี้นะครับและก็ทำให้ลิเวอร์พูลของพวกเรายังนำกันอย่างต่อเนื่องนะครับ